When there's
สวัสดีค่ะ มาบ้านคุณตาคุณยายนะคะ เข้าสวนเลยค่ะ ลูกสาวชอบเมนูนี้มากๆเลยค่ะ ขอให้แม่ทำให้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นเมนูอะไร ก่อนอื่นเราก็ไปหาวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ คุณตาปลูกไว้ให้ค่ะ งามอวบมากๆเลยค่ะ
I can surrender to you. Take me in
ได้แล้วค่ะ ว่านหางจระเข้อวบๆเลยค่ะ
with your
เดี๋ยวเราเอา
find my rest and I
วัตถุดิบนี้นะ คะ ไปทำเมนูที่ลูกสาวเรียกร้องมาค่ะ
me.
ว่านหางจระเข้ที่คุณตาปลูกไว้อะค่ะ เยอะจริงๆเลยค่ะ
Your love is all
แล้วเราก็ไปเก็บใบเตยด้วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้ใบเตยร่วมด้วยนะคะ ในการทำเมนูนี้นะคะ
I beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me.
เมื่อเราได้วัตถุดิบครบแล้วนะคะ เราจะต้องเอาว่านหางจระเข้นะคะที่ได้มาค่ะ มาปอกเปลือกออกนะคะ เราจะใช้แต่เนื้อในของเขานะคะที่ใสๆอะค่ะ
Is you. Feels like
พอปอกเปลือกออกเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างเมือกออกก่อนรอบแรกอะค่ะ
you gave all to me, so I
จากนั้นเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เราก็ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
take me
ลองมาชมดูนะคะว่าแม่ตาลทำน้ำว่านหางจระเข้ทำยังไงบ้างนะคะ
love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you.
You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.
ค่ะ เมื่อเราปอกว่านหางจระเข้ให้ได้เนื้อใสๆของเขาแล้วนะคะ เราก็ล้างไปรอบนึง ให้ยางเขาออกให้เมือกเขาออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือชิ้นเต๋าตามสมควรนะคะ ตามที่พอใจเลยนะคะ เมื่อเราหั่นจนหมดทุกอย่างแล้วนะคะ หมดทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะนำว่านหางจระเข้ที่หั่นแล้วอะค่ะ ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ให้เมือกหรือให้ยางของเขาอะค่ะ ออกให้หมดนะคะ เวลาเอานำไปทำน้ำว่านหางจระเข้อะค่ะ มันจะได้ไม่ขมอะค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะล้างใบเตยด้วยนะคะ ใบเตยก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าใบเตยก็จะต้องนำไปต้มรวมกับว่านหางจระเข้ค่ะ เพื่อให้กลิ่นหอมค่ะ ก่อนจะต้มใบเตยนะคะ ก็ขอดใบเขาสักนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่เกะกะในเวลาต้มอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ใส่ดอกอัญชันด้วยนะคะ ลูกสาวเก็บมาให้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำวัตถุดิบทั้งหมดนะคะที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ไปต้มนะคะ ต้มในน้ำ ธรรมดาเนี่ยค่ะ ต้มให้เดือดประมาณสัก 15 นาที แล้วก็ ในระหว่างที่มันเดือดขึ้นมานะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลตามที่เราชอบใจนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็ใส่มาก แต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่เยอะนะคะ น้ำตาลนะคะ ใส่แค่พอ หวานปลาแรมปลาแรมก็พอนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลกันนะคะ วันนี้ใส่น้ำตาลประมาณ เกือบ2ขีดอะค่ะ ประมาณ200กรัมนะคะ ไม่หวานมากนะคะ อันนี้หวานแบบนิดหน่อยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ น้ำว่านหางจระเข้อะค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระเป็นยา ฤทธิ์เย็นนะคะ บำรุง ภายในของร่างกายอะค่ะ บำรุงลำไส้ ช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เหมือนเรากินวุ้นมะพร้าวอะค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ทานเย็นหรือทานตอนร้อนๆก็ได้ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ